เอาละครับก็สวัสดีกับ user ทุกๆคนด้วยนะครับผมนะอยู่กับผม OFFZA SKYNET ฮะ โอเคแล้ววันนี้ก็มาตามความเรียกร้องนะครับผมนะหลังจากที่ตัวละครนินจาเนี่ยได้โดน nerf ไปเนี่ยก็มีหลายคนที่ขอเกี่ยวกับการ combo นินจาใหม่เพราะว่ามันมีอยู่ skill หนึ่งครับผมที่เป็น skill ใบมีดหมุนเวียนเป็น skill ทำมาหากินหลักของอาชีพนินจานะฮะ ซึ่งเขาได้เอา ซี ซี ออกไปฮะเลยทำให้อาชีพนินจาเนี่ย combo ได้ยากมากขึ้นเพราะว่า ซี ซี skill หลักหายไปแล้ว skill ใบมีดหมุนเวียนเนี่ยก็เป็น skill เดียวด้วยที่เป็น skill ซี ซี รอบตัวนะครับผมแล้วก็มี super armor อยู่ในตัวด้วยเอาละครับคลิปนี้ผมจะไม่เจาะลึกไปทุก skill นะผมจะเน้นแค่ skill ใบมีดหมุนเวียนแค่ skill เดียวเพราะว่ามันเป็น skill เดียวเลยที่มีปัญหาในหน้าตอนนี้นะ จากที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่า skill ใบมีดหมุนเวียนเนี่ยมันจะกลายเป็น skill ฟรี skill ฟรียังไง skill ฟรีก็คือ เป็น skill ที่ ไม่มี ซี ซี ไง อ่านั่นแหละมันคือ skill ฟรี อธิบายอะไรของกูเนี่ย <laughs> ก็คือเราเนี่ยจะ combo ได้ได้ยาวมากขึ้นนะครับผมแล้วเราก็จะทำ damage ได้ ได้มากกว่าเดิม ประมาณนี้ครับผมอ่าก็คือจะเป็น skill ฟรีที่ เราสามารถเหมือนคล้ายๆอย่างกับว่าเราสามารถฟันฟรีได้เลยหนึ่งทีเพราะว่า skill ใบมีดหมุนเวียนเนี่ยเป็น skill ที่ เป็น skill ที่ไวมากนะ ประมาณ ศูนย์จุดสอง อ่ะลองดู อ่ะเนี่ยเห็นไหมประมาณ ศูนย์จุดสอง เราสามารถเอ่อ ข้ามข้ามเอฟเฟกต์ของมันได้นะโดยการใช้ปาดาวกระจายฮะหรือว่ากดตัว Q นั่นเอง อ่ะเผื่อใครที่ยังไม่รู้นะ ประมาณนี้ฮะแต่ว่า combo จะไม่สุดมันจะอยู่ที่ที่กี่ฮิตวะ ไอ้อันนี้มันมีสี่กับสามใช่ไหมสี่กับสามมันอาจจะโดนประมาณสักสี่ก็ได้ อาจจะโดนสี่อะไรประมาณนี้ครับเพราะว่า combo มัน combo มันไม่สุดนั่นเอง อ่ะไอ้อันเนี้ยคือ combo สุดโอเคมาเดี๋ยวเรามาเริ่ม combo กันเลยฮะ combo basic มากเลยฮะแต่ว่าข้อควรระวังเนี่ยก็คือ การทำ ซี ซี ก็เป็น skill อสรพิษจู่โจมฮะถ้าเกิดพลาดเนี่ย ประมาณนี้ฮะสั้นๆผมจะทำ ซี ซี ให้ดูแค่ สอง ซี ซี นะแค่นั้นพอส่วน skill ที่เหลือที่จะเอาไปปิดศัตรูเนี่ยหรือว่าจะเอาไปใส่เขาเนี่ยก็ คิดๆหรือว่า skill ต่อกันเอาเองฮะโอเคเดี๋ยวมาดูอีกที โอเคก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ combo ก็มีเท่านี้ครับผมนะ ไม่มีแล้วหมดตูนแล้วครับผมตอนนี้อันที่จริงเนี่ย อาชีพนินจาเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ ใช้ skill เยอะมากนะ ที่จริง combo มันไม่ได้มีแค่นี้หรอกฮะ combo มันมีอีกหลายแบบ มันอยู่ที่สถานการณ์ด้วยว่ามันบังคับให้เรา combo แบบไหน คือที่ผมทำ combo ให้ดูเนี่ยไม่ใช่ว่าจะให้ทุกคนไปทำตามทั้งหมดนะ แค่อยากจะให้เป็นแนวทางฮะเพราะว่าการที่ทำตามทั้งหมดเนี่ยบอกเลยว่าสถานการณ์บางสถานการณ์เนี่ยมันมันมันไม่ให้ฮะเราต้องดัดแปลงเองด้วยอ่ะอะไรประมาณนี้ครับผม ก็สู้ๆครับชาวนินจาทุกคนนะว่าหลังจากที่มันโดนโดน nerf เนี่ยก็เจ็บหนักอยู่พอสมควรนะก็ต้องปรับปรับตัวกันไปฮะ ชอบกดไลค์รักกดแชร์ให้กันด้วยนะครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า เดี๋ยวฝึกงานเสร็จเมื่อไหร่กูจะมาโถมเกมนี้ให้สุดๆเลย โอเคบายทุกคน